สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Cilcke money ครับผม ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บไซต์ใหม่มาแนะนำครับผม ไม่รู้ว่าเก่าว่าใหม่ก็ไม่แน่ใจกันครับผม แต่เห็นเพื่อนๆเขารีวิวกันถอนได้เข้าธนาคารโดยตรงเลยครับผม ครับ เราไปดูหน้าตาเว็บไซต์กันเลยครับผม ครับ ตัดมันที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ ครับ หน้าตาเว็บไซต์ครับผม ที่ผมวงกลมไว้นี่นะครับ เว็บไซต์ครับผม เป็นเว็บไซต์สมัครโดยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับเว็บไซต์นี้เล่นง่ายครับผม ครับถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับผมนะขอให้เพื่อนๆทุกคนดูให้จบนะครับ ขั้นตอนการสมัครการเล่นนะครับ และขั้นตอนการปั๊มแต้มนะครับ ปั๊มเงินนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีปั๊มเงินนะครับ ครับเราเข้าไปดูหน้าตาเว็บไซต์กันเลยนะครับผมครับผมเข้ามาจะไปเจอเพื่อนๆคนไหนที่สมัครแล้วจะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ เข้ามาเพื่อนๆที่ยังไม่สมัครจะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งนะครับ แต่ผมจะพาไปดูนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการสมัครนะครับผม ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับครับหน้าตาการสมัครครับผมเว็บไซต์นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนที่สองใส่หมายเลขแก้แคปชั่นนะครับผมอย่าให้ผิดนะครับตรงนี้ครับผม ถ้ากดผิดจะสมัครไม่ได้นะครับ ครับขั้นตอนที่สามครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านสองครั้งครับต้องให้เหมือนกันนะครับ ผมฝากรหัสแนะนำของผมด้วยนะครับ นี่ครับผมครับแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะครับ ผมจะใส่มั่วๆไปครับผม ครบสิบตัวแล้วยังไม่รู้ครับผมสองสี่หกแปดครบสิบตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่นะครับผมเจ็ด เก้าหกเก้า รหัสผ่านผมก็ตั้งไปครับผมตั้งถอยหลังนะครับสี่สามสองหนึ่งครับผม สี่สามสองหนึ่งครับผม แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ เข้าสู่ระบบครับง่ายอย่างนี้นะครับผมใครจะบันทึกก็ได้ไม่บันทึกก็ได้ครับผมรหัสผ่าน แต่ผมแนะนำว่าอย่าบันทึกเลยครับถ้าบัญชีหลักของเราอย่าบันทึกนะครับ ครับไปดูเลยครับหน้าตาครับผม เข้าไปที่รูป โปรไฟล์รูปฉันก่อนนะครับ ครับตอนนี้ไม่มีนะครับกระเป๋าสตางค์ครับผมไม่มีตังค์สักบาทเลยนะครับผมเราไปดูหน้าแรกกันเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับผมให้เลือกที่ให้เล่นอันที่ TikTok นี่ครับผมเล่นง่ายกว่าเพื่อนนะครับผม ครับเข้าไปดูกันเลยนะครับ สมาชิกธรรมดาจะได้ งานประจำสามครั้งนะครับต่อวันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะปั๊มงานปั๊มเงินเดี๋ยวผมบอกวิธีนะครับผม ครับเข้าไปดูนะครับผม รับงานนะครับ สามงานนะครับ ครับรับเสร็จก็กลับย้อนกดย้อนกลับนะครับแล้วก็ไปที่ เมนูต่อไปครับที่งานนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ให้ก็ให้ส่งรูปภาพแต่ผมไม่เข้าไปดูด้านในครับผมแคปไว้แล้วครับรูปภาพรูปเดียวนี่ผมเล่นมาตั้งนานรูปเดียวครับผม ครับผมก็เล่นรูปนี้นะครับผม ครับผมก็ส่งครับผม แค่นี้ครับผมง่ายๆครับ ครับเดี๋ยวผมจะส่งให้หมดทั้งสามอันก่อนนะครับ ครับเมื่อเพื่อนๆทุกคนก็ส่งทั้งสามงานแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับอยู่อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับ นี่ครับผม และถ้าว่าจะตรวจสอบผ่านเสร็จสิ้นจากมาอยู่หน้านี้นะครับแล้วยอดเงินเราจะขึ้นครับเข้าไปดูที่ของฉันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ไม่มีนะครับมันยังไม่ขึ้นครับผมครับไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีปั๊มปั๊มเงินนะครับ ครับขั้นตอนแรกครับผมให้เพื่อนๆทุกคนกดเข้าไปที่คำว่า เชิญเพื่อนนะครับ ครับให้คัดลอก ไอ ดี ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมให้เพื่อนๆคัดลอกนะครับ แล้วก็ เอาไปวางในไลน์หรือในในอะไรก็ได้หรือว่าวางใน Google Chrome เลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับกดเข้าไปครับผม ครับของผมก็ปี้ไว้แล้วนะครับครับผมจะวางนะครับ ครับแล้วก็กดไปเลยนะครับผม ครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับสามสามสี่อย่างนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือครับผมใส่ให้มั่วๆก็ได้ครับใส่ไปเลยนะครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์อะไรก็ใส่ไปเลยครับผม รหัสยืนยันตรงนี้ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ตรงนี้ครับผมรหัส รหัสผ่านนะครับเข้าสู่ระบบต้องสี่ตัวนะครับถ้าว่าสามตัวมันจะไม่ให้นะครับผมลองแล้วครับผม ครับลองดูนะครับเดี๋ยว นี่ครับผมจะใส่ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า สอง สาม ครบสิบตัวยังครับผมสอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด เก้าอีกตัวเอาใส่ลูกเลขเก้านะครับ อ่าหก สอง สอง สองใส่ให้ถูกนะครับตรงนี้ครับผมรหัสผ่านครับผม อ่าจะจำใจใส่รหัสอะไรครับผมแต่ย้ายซ้ำกันหลายครั้งเกินนะครับ อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับผม เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ครับก็แค่กดลงทะเบียนนะครับ อ่าเท่านี้ครับผมเข้าสู่ระบบ แล้วเราก็ได้แล้วครับ เปอร์เซ็นต์ของ การเชิญเพื่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าห้าสิบสตางค์หรือว่าสี่สิบสตางค์ครับผมผมไม่แน่ใจครับผม ครับ แค่นี้ครับผมก็ง่ายนิดเดียวครับผมเข้าไปดูในบัญชีหลักของเราได้เลยครับผมยอดเงินจะขึ้นแล้วครับผม ครับง่ายๆครับผม ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมมีอันนี้มาบอกครับผมถอนได้จริงครับแอปนี้ครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับรีบเล่นครับไม่นานเว็บนี้ก็จะบินแล้วผมดูท่าแล้วนะครับผม ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับนี่เป็นบัญชีผมไว้ปั๊มนะครับ อันนี้นะครับผม ผมก็กดมั่วๆไปทั้งหมดนะครับปั๊ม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 เข้าบัญชีหลักของผมนะครับ ครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับค่อยเจอกันใหม่รอบหน้าครับครับผม